เราสามารถใช้ Zoom ในการอัดหน้าจอเพื่อสอนได้โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอัดหน้าจออื่นๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าเราก็ล็อกอินเข้ามาที่ Zoom ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็สร้าง New Meeting หลังจากที่เราสร้าง New Meeting แล้วให้เราทำการ Share Screen ครับ กด Share Screen เสร็จแล้วเราก็เลือก Share Screen ที่เป็นตัวโปรแกรมของเรานะครับ อย่างในที่นี้เราจะเลือก Share Screen ที่เป็นตัว Google ครับ เสร็จแล้วเราก็กดแชร์ครับ หลังจากเรากด share screen แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ เราก็ทำการสอนได้เลยครับเช่นในที่นี้ผมจะเข้าไปที่สอนที่เว็บไซต์ชื่อว่า Padlet นะครับ หลังจากเราเข้าไปแล้วเราต้องทำการล็อกอินต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อย เมื่อเราล็อกอินเข้าไปแล้วเราก็สามารถใช้งาน Padlet ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็สอนไปเรื่อยๆครับ หลังจากเราสอนจบปุ๊บเราก็กด เราก็กลับมาที่ Zoom ครับ แล้วเราก็สามารถกด Stop Record ได้เลยครับ เราสามารถกลับไปที่ Zoom แล้วเราก็สามารถกด Stop Record ที่ Zoom ได้เลย